ในงานที่ผมทำผมพบว่าทุกอย่างบนโลกนี้มีสองด้านเสมอ มีชอบ ก็ต้องมีด้านที่ไม่ชอบ มีด้านของความสุข ก็ต้องมีอีกด้านที่ต้องบรรเทาทุกข์ มีชีวิตกลางวัน อีกด้านก็ต้องมีชีวิตกลางคืน
เราก็คงไม่รู้สึกอะไร
ด้านหนึ่งอยู่กับวิถีเดิม อีกด้านอยู่กับวิถีใหม่ มีด้านที่เน้นการพัฒนา ก็ต้องมีอีกด้านที่เน้นการอนุรักษ์
เพราะชีวิตมีด้านหนึ่งก็ต้องมีอีกด้านให้คิดถึง ด้วยจิตสำนึกของคนกฟผ.จึงต้องรักษาสมดุลทั้งเรื่องของพลังงานไฟฟ้าและอีกด้านที่เป็นชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปเพื่ออนาคตที่สว่างไสวทุกด้านของทุกชีวิต